ทางพี่แม่ทางพี่คุณแม่
คุณนายคุณนาย
มา
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เอาหน่อยหนึ่งเอาหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง มามานั่งเลยมานั่งนี่โยนั่งนี่
ครับสวัสดีครับเนอะวันนี้ป้ากันตีป้ากันมาแล้วข้านะครับเนอะวันนี้ครับเก่งครับปอเลี้ยงมุนทำนะเดี๋ยวปอเลี้ยงเขียงจิ้นควาย
เฮ้ยกี่เบี้ยจะซื้อเบี้ยแล้วกัน อันนี้ก่อนนี่ก่อนเอาเจ้านี่ก่อนเนาะ
นะครับด้านนี้อ่าปอเลี้ยงบรรจงจากบ้านบาคานะครับนะหลายคนหลายมามาวันนี้มาที่กาดทุกคนผลมันจะป๋องนะปอเนาะ
แม่นแล้ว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 
เออเด้อจะไปลืมเด้อวันนี้ภาษาทางสปปลาวเขาว่าโดยนี่คืออย่างคำว่าโดย
โดยนี่คือด้วยความนับถือ
ด้วยความนับถือเนาะ
นับถือ
ครับ ครับ
ค่ะครับ
ฮะหรือครับ
เออคำว่าโดย
เจ้า
เออ
เจ้าเหมือนกับคำว่าเจ้า
เจ้า
เจ้าค่ะข้าขาอย่างนี้เหรอ
แต่ถ้า ถ้าลาวถ้าลาวทักทายเขานี่เปิ้นจะเปิ้นจะบอกบอกไว้
เออเออตัวนั่งตัวนั่งตัวเป็นแขก
เปิ้นจะบอกว่า
อ๋อ
ตัวเป็นแขก
สบายดี
เดี๋ยวเบียร์จะนั่งนี่
อ่า
อ่า
แล้วจับมือเด้อ
จับมือ
จับมือ
จับมือเนาะ
จับมือบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไว้เออ
คนทางสองปลาวเนี่ยเปิดเปิดไว้ถ้าไว้เนี่ย
เปิ้นเปิ้นเปิ้นบอกไว้
เปิดบอกไว้เปิดว่าสบายดีเนาะ
เออเปิ้นจะเปิ้นจะเปิ้นจะจับมือสบายดี
สบายดีเนาะ อันนี้อยู่แขวงไหนแขวงบอกแก้วก่อนโอ้อันนี้มาจากแขวงบอกแก้วเนอะหมอหมอนี่เนาะอ๋อใกล้ๆดีเนาะอาจจะเป็น
บ้านด่านเขตบ้านด่านที่
มานานทีเนาะมีแฟนแล้วกะ มีแล้วโอ้ยใจเหี่ยวเลยเนาะ
นึกว่าผู้สาว นึกว่าผู้สาว
ฮะ
ก็สองสามสองสามคน
อะไรยังกะ บ้านเด้อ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 พอไปพี่น้องเด้อ
แสดงว่าพูดกระลำออกนอ
ตังตังสบลาวมันแหวนมันว่ามีสองสามคนนี่นะ
เฮ้ยน้องเราใครอยากมาอยู่ประเทศลาว
เออ เออ
คน
ใครสนใจมาหาประเทศแล้วนอกชื่ออย่างเด้อชื่ออย่างก็ฮะชื่อจันเนอร์พระใจอังคารน่ะ ครับ วันนี้ฮู้คำภาษาลาวเข้ามาโดย โดยก็สวัสดีครับ เจ้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเนี่ยครับเนี่ยพอเรียนมนต์ถามนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปแอลนะไปปะนะครับแล้วก็ฟาร์มไก่ของเปิ้ลกำเนาะวันนี้พบปะกันวันละข้านะครับ โดยคำพูดคำว่าโดย โดยภาษาสปปลาวว่าครับค่าค่าขาเจ้านะครับเนอถ้าจะได้ก็ฝากไว้นะครับเนอ
ภาษาลาววันละไว้ในใจ
พอเลี้ยงก็หอจก
เออหจก
เอ่อ
หจกบุญธรรมนะ
คุณธรรมนิต
บุญธรรมมานิดเด้อเอานะครับ
มีโรงมีโรงน้ำดื่มมี
ลงทุกอย่างเด้อ
อย่าง
เขาจะเป็นลูกจ้างมาเลยเด้อ
นี่เดี๋ยวคือ
นะ
คือผมมีเมียละผมมีเมียน้อย
แต่บอกมีน้อยจะมีเมียหลาย
เออ
อันนี้ประเดี๋ยวมาทำมันผมมีเมียน้อยเด้อมันมีเมียหลายนะอ่า
เออ
โอ้ตายแล้ว
โอ้พี่ไปไหน พี่จะไปไหน
ดูแลดูแลเครื่องของของ
เออเออ
ดูแลกองนี่อ่ะ
บ่ใจมีเมียน้อยสมบัติ <laughs> มันมีเมียหลายเด้อบ่ใจมีเมียน้อยเด้อ